สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ อาถรรพ์แดนสยาม รายการที่จะพาคุณเดินทางไปทั่วพื้นแผ่นดินไทย เพื่อรับฟังเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์อาจหาคำตอบไม่ได้ เรื่องของอาถรรพ์คำสาปและวิญญาณ สำหรับวันนี้ เราจะเดินทางขึ้นเหนือสุด ไปยังจังหวัดที่ถูกโอบล้อมด้วยม่านหมอกและขุนเขา แม่ฮ่องสอน มีสถานที่แห่งหนึ่งที่กาลเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง มันคือถ้ำน้ำลอด โพรงถ้ำขนาดมหึมาที่มีลำน้ำไหลผ่าน ที่นี่ไม่ใช่แค่ถ้ำสวยงาม แต่คือสุสาน คือที่สถิตของชาวโลงไม้ ผมเคยไปที่นั่นกับเพื่อน2-3 คน ช่วงปลายฝนต้นหนาว บรรยากาศมันเย็นและชื้นไปด้วยกลิ่นป่า เรานั่งบนแพไม้ไผ่ที่มีชายชราชาวไทยใหญ่เป็นคนทอ ดวงตาของแกดูลึกอย่างน่าประหลาด เหมือนเก็บงำความลับของถ้ำนี้ไว้ทั้งหมด ทันทีที่แพเข้าสู่ปากถ้ำ โลกภายนอกก็ถูกตัดขาด เหลือเพียงแสงตะเกียงเจ้าพายุที่ส่องให้เห็นผนังหินปูนสูงตระหง่าน ความเย็นเฉียบเกาะกุมผิวเราทันที มันไม่ใช่ความเย็นจากสายน้ำ แต่เป็นความเย็นที่แห้งและหนักเหมือนอากาศจากห้องเก็บศพ เหมือนลมหายใจของภูเขาที่ตายแล้ว เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงไม้ไผ่ค้ำยันกับพื้นใต้น้ำ และเสียงน้ำหยดกระทบผืนน้ำเป็นจังหวะ ติง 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 ลุงคนถ่อแพไม่ได้พูดอะไรมาก แกแค่ชี้ให้เราดูผนังถ้ำเป็นระยะระยะ แล้วตอนนั้นเองที่เราได้เห็นมัน บนชะง่อนผาที่สูงขึ้นไปในเงามืด มันมีบางอย่างวางเรียงรายอยู่ มันคือโลงศพ โลงไม้โบราณที่ทำจากไม้สักท่อนเดียว สภาพผุพังไปตามกาลเวลา บางโลงแตกหักจนเห็นโพรงมืดมืดด้านใน บางโลงยังคงรูปสมบูรณ์แบบวางนิ่งอยู่ในความมืดมันนับพันปี เยอะจังวะ เพื่อนผมคนหนึ่งพึมพำ ทันใดนั้น ลุงคนถ่อแพก็กระแอมเสียงดังจนเราสะดุ้ง แกหันมาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ในนี้มีกฎอยู่3 ข้อ ข้อแรก ห้ามนับจำนวนโลง ข้อ 2 ห้ามเอ่ยชื่อจริง และข้อ 3 ห้ามส่องไฟจ้องที่ฝาโลงไหนเกิน 3 ลมหายใจ พวกเรามองหน้ากัน แต่ไม่มีใครกล้าถาม บรรยากาศมันกดดันเกินไป แพล่องลึกเข้าไปเรื่อยๆ ผ่านโถงถ้ำที่ 3 ที่ถ้ำผีแมน ที่นี่มีโลงไม้เยอะที่สุด ผมรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้องจากสายตานับร้อยคู่ที่มองไม่เห็น ผมพยายามจะไม่นับ แต่สมองมันกลับสั่งการเอง ผมรีบส่ายหัว แล้วหันไปมองเพื่อนอีกคน มันชื่อไอ้ภพ มันกำลังใช้ไฟฉายส่องไปที่โลงใบหนึ่ง ซึ่งมีลายแกะสลักแปลกตา คล้ายใบหน้าคนกำลังกรีดร้อง ลายบนโลงนี้เหมือนมันกำลังเรียกกูเลยว่ะ ไอ้ภพพึมพำเหมือนคนละเมอ มันจ้องอยู่อย่างนั้นไม่ละสายตา ไอ้ภพ ผมเรียกมันเสียงเบา แต่มันไม่ได้ยิน แล้วผมก็รู้สึกถึงความผิดปกติ อากาศในถ้ำนิ่งสนิทจนน่ากลัว เสียงทุกอย่างเงียบลง ลุงคนถ่อแพหยุดนิ่งเหมือนรูปปั้นหิน ทันใดนั้น ลมก็เปลี่ยนทิศ มันพัดสวนออกมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำ เหมือนลมหายใจที่ถูกพ่นย้อนกลับมา ครืด เสียงไม้หนักๆ ครูดไปกับหินดังขึ้น ครูด ครูด คราด เสียงที่สอง ที่สามดังตามมาเหมือนเสียงกระดูกลั่นจากรอบทิศทาง มันคือเสียงของโลงไม้นั้น พวกมันกำลังบิดตัว แสงตะเกียงสั่นอย่างรุนแรง เงาของโลงไม้บนผนังถ้ำเต้นระริกราวกับมีชีวิต เหมือนคนนอนหลับที่กำลังพลิกตัว แล้วผมก็ได้ยินมัน เสียงที่ทำให้เลือดในกายผมแข็งตัว ก๊อก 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 เสียงเคาะเบาๆ มาจากข้างในโลงไม้ทีละใบ เหมือนพวกมันกำลังเคาะตอบรับกัน ลุงครับ เกิดอะไรขึ้น เพื่อนอีกคนร้องเสียงหลง ลุงคนถ่อแพไม่ตอบ แต่พยายามถ่อแพกลับอย่างบ้าคลั่ง แต่แพของเราไม่ขยับเลย ติง เสียงน้ำหยดดังขึ้น เหมือนเสียงระฆังแก้ว ระฆังน้ำ ลุงคนถ่อแพพึมพำ ใบหน้าซีดเผือ ติง เสียงที่สองดังตามมา กระแสน้ำเริ่มหมุนวนอยู่ใต้แพของเรา ไอ้ภพค่อยๆ ลดมือถือลง ใบหน้าของมันขาวเหมือนกระดาษ มันหันมามองหน้าผม ดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัวสุดขีด เมื่อกี้ มันพูดเสียงสั่นเครือ กูเห็นมันกรีดตัวอักษรลงบนไม้มัน มันสลักชื่อ ชื่อกู ติ๋ง เสียงระฆังน้ำครั้งที่สามดังลั่น ทันทีที่เสียงสิ้นสุดลง แพของเราก็ถูกกระชากอย่างรุนแรง มันเลี้ยวเข้าหาเงามืดสนิทด้านข้าง ช่องทางแคบๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เฮ้ย ลุงคนทอแพร้องลั่น แล้วทิ้งไม้ค้ำก่อนจะกระโจนลงน้ำหนี ทิ้งพวกเราสามคนไว้บนแพที่กำลังถูกดูดเข้าไปในความมืด ภพ กระโดดน้ำ ผมตะโกน แต่ไอ้ภพมันยืนตัวแข็งทื่อๆ สายตาจ้องเข้าไปในความมืดนั้น เหมือนถูกสะกดจิต แพของเราถูกลากเข้าไปในอุโมงค์มืดมิด ตะเกียงเจ้าพายุกระแทกผนังถ้ำ แล้วดับวูบ ทิ้งให้เราจมอยู่ในความมืดสมบูรณ์แบบ ผมคว้าแขนอีกคนแล้วกระชากมันลงน้ำไปด้วยกัน เราตะเกียกตะกายว่ายน้ำหนีกลับไปทางปากถ้ำอย่างไม่คิดชีวิต แต่เสียงสุดท้ายที่ผมได้ยินจากข้างหลัง คือเสียงกรีดร้องของไอ้ภพ ตามด้วยเสียงไม้สักหนาๆ ที่แตกละเอียด และเสียงลากครูดของบางสิ่งที่หนักอึ้ง หายไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบผมกับเพื่อนอีกคนนอนหมดสติอยู่ริมลำธาร ส่วนลุงคนทอแพปลอดภัยดี แต่สำหรับไอ้ภพ พวกเขาไม่พบอะไรเลย นอกจากเศษไม้ชุ่มน้ำ และรอยลากยาวที่พื้นโคลนที่ปลายสุดมีคราบสีแดงคล้ำติดอยู่ ชาวบ้านบอกว่า วิญญาณของชาวโลงไม้จะตื่นขึ้นในคืนที่ลมหายใจย้อนกลับ และถ้ามีใครทำผิดกฎ พวกเขาจะยืมชื่อของคนคนนั้นไปสลักไว้บนฝาโลงใบใหม่ เพื่อจงจำวิญญาณนั้นไว้เป็นโลงสุดท้ายของขบวน ผมไม่รู้ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนผมกันแน่ แต่ผมเชื่อว่าในส่วนที่ลึกและมืดที่สุดของถ้ำน้ำลอด ที่ที่ไม่มีใครเคยไปถึง ตอนนี้อาจมีโลงไม้ใบใหม่เพิ่มขึ้นมา โลงที่มีชื่อเพื่อนผมสลักอยู่ และมันกำลังรอเข้าร่วมขบวนอย่างเงียบเชียบ ในคืนต่อไปที่ลมในถ้ำจะหวนพัดย้อนกลับมา